นี่หญ้าหวายทุกคน ลมแฮงทุกคนเอ้ย แดดกะบ่นี่ดอก แต่ว่าลมแฮงเนาะ ก็ดีคือกัน มันก็จะบ่ได้ฮ้อนเนาะทุกคน นี่เบิ่งต้นหญ้า ก่นจั่งซี้ ก่นข้าวน้อยนั่นเอง นี่ ก่นออก คันมันใหญ่มา มันสิเอาออกยาก ยายบอก คน นี่ฉันสิก่น ฉันจะก่นหญ้านะทุกคน นี่ พวกเธอเหลียวเห็นบ่มันมืด กล้องหน้ากระดาษ นี่ พวกเธอเหลียวเห็นบ่มันมืด กล้องหน้ากระดาษ